ครับก็ขอสวัสดีกับพี่ๆน้าๆนักตกปลาทุกท่านนะครับ วันนี้อยู่กับช่องน้อยโหน่งคนข้างคลองนะครับ วันนี้พาพี่ๆน้าๆทุกท่าน มาทำ ลำหมักน้ำผลไม้รวมกันนะครับสำหรับวันนี้ไว้ตกปลานิลนะครับ เพราะว่าสูตรนี้ผมจะใช้ไว้ตกปลานิลโดยเฉพาะเลยนะครับ เพราะว่าทุกหมายที่ ปลานิลมีปลานิลนะครับ ก็จะใช้ เหยื่อ สูตรลำบ่มนะครับ เพราะว่าลำบ่มเนี่ยส่วนมากจะมีกลิ่นหอมนะครับ แล้วก็ปลานิลส่วนมากก็จะชอบแบบกลิ่นหอมๆนะครับก็เลยวันนี้ก็เลยมาทำลำบ่มน้ำผลไม้รวมไว้ใช้ออกหมายนะครับ ก็สำหรับอุปกรณ์นะครับวันนี้ก็ นี่เลยครับลำ นี่เป็นลำสดนะครับ ผมใช้ลำสดประมาณ1กิโลนะครับ แล้วก็จะมี ไอวี่นะครับน้ำผลไม้รวมไอวี่นะครับ อันนี้ไม่ได้เป็นสปอนเซอร์ผมนะครับ ใช้อยู่2กล่องนะครับกล่องละ10 บาทซื้อตามเซเว่นทั่วไปนะครับ แล้วก็จะมีกะทินะครับ ผมใช้เป็นกะทิกล่องเล็กนะครับวันนี้ ประมาณนี้ก็มีแค่นี้นะครับสำหรับอุปกรณ์ที่เราจะใช้วันนี้นะครับเดี๋ยวเราไป เริ่มทำกันเลยครับว่าขั้นตอนจะเป็นยังไงไปกันเลยครับ ครับก็เรามาเริ่มกันเลยนะครับ ก็ หาภาชนะใส่ลำนะครับ ครับ แล้วก็ ผมจะเอา น้ำผลไม้รวมกับกะทินะครับ ผสมกันก่อนนะครับ ผสมใส่ ภาชนะที่เราเตรียมไว้นะครับ ใส่ไปทั้ง2กล่องเลยนะครับ ก็จะเป็นกะทินะครับ กะทิใช้ของยี่ห้อไหนก็ได้นะครับ ยี่ห้อไหนก็เหมือนกันนะครับสำหรับกะทิ แล้วก็เราก็คนให้เข้ากันก่อนนะครับ คนให้น้ำผลไม้กับกะทิให้มันเข้ากันก่อนนะครับ ถ้าเราเคี่ยวมันเข้ากันแล้วก็พอนะครับ ต่อไปเราก็ จะมาเท แล้วแต่นะว่าจะเททีเดียวเลยหรือเปล่าหรือว่าจะค่อยๆเทก็ได้นะครับ ส่วนผมก็จะ ทีเดียวเลยนะครับ ก็เทลงไปเลยครับ ต่อไปก็นวดให้เข้ากันนะครับแต่ว่าเราก่อนนวดเราต้องล้างมือให้สะอาดก่อนนะครับนี่ผมล้างมือเรียบร้อยแล้วนะครับ ต่อไปก็ นวดให้เข้ากันเลยนะครับ กลิ่นหอมเลยครับ นวดไปเรื่อยๆนะครับนวดให้มันเข้ากันให้ดีก่อนนะครับ นี่ครับก็จะประมาณนี้นะครับ ถ้าเรายังไม่พอก็ นวดต่อไปเรื่อยๆได้เลยนะครับ ก็ นวดให้เข้ากันแล้วก็หน้าตาก็จะประมาณนี้นะครับ ก็จะเหนียวๆหน่อยนึงนะครับ นะครับแล้วก็เรานวดได้ที่แล้วเราก็หาถุงนะครับ ถุงผมจะใส่ถุงพลาสติกไว้แล้วก็เก็บไว้ในตู้เย็นนะครับ ก็จะไว้ประมาณ 4-5 วันครับ ก็น่าจะออกหมายได้แล้วนะครับ แต่ว่าน้าสะดวกกี่วันนะครับสำหรับผมบางทีก็2 วัน 3 วันก็ใช้ได้แล้วนะครับ ก็ไม่ได้ กำหนดระยะเวลานะครับ ว่าเท่าไหร่บางคนก็อาจจะ วัน 2 วันก็ใช้ได้หมดแล้วนะครับสำหรับสูตรนี้นะครับ เป็นทำเป็นหัวเชื้อนะครับเอาไปผสมกับเหยื่อตกปลาของเรานะครับ ส่วนสูตรของผมที่จะใช้หลักๆก็จะเป็นนอกจากหัวเชื้อตัวนี้แล้วก็จะมีรำด้วยนะครับ แล้วก็มี ไผ่เขียวแล้วก็มีขนมปังนะครับ ก็3อย่างแค่นี้นะครับ ที่จะใช้สำหรับแต่งหัวเชื้อตัวนี้นะครับ เดี๋ยวเราหาภาชนะมาใส่กันก่อนนะครับ แล้วก็ รอออกหมายกันนะครับ ว่าผมประมาณ 3-4 วันก็น่าจะใช้ได้แล้วนะครับ อันนี้ก็แล้วแต่บางท่านนะครับ3 วัน 4 วัน 2 วันก็แบบไหนก็ได้นะครับ เอาที่นานาสะดวกครับผมเดี๋ยวเราหาภาชนะมาใส่กันก่อนครับ ครับก็สำหรับสูตรรำบ่มสูตรนี้นะครับ ผมก็จะใช้ตกปลานิลโดยเฉพาะเลยนะครับ เพราะว่าปลานิลหมายธรรมชาติทั่วไปก็ ถือว่ากินดีใช้ได้นะครับ แต่ว่าก็ไม่การันตีทุกที่นะครับ เพราะว่าปลาแต่ละที่แต่ละคลองพฤติกรรมการกินจะไม่เหมือนกันนะครับ ส่วนสำหรับตัวผมอะคือเวลาไปออกหมายแถว คลองเปรมนะครับคลอง4คลอง5อะไรเงี้ยก็จะมีรำบ่มด้วยนะครับ นอกจากเหยื่อรำระเบิดแล้วก็จะมี รำบ่มตัวนี้ เข้าไปใช้ด้วยนะครับ ก็จะแล้วแต่ว่าสะดวกว่าผมจะออกหมายไหนนะครับ ก็หมายนึงอาจจะ กินอีกอย่างหนึ่งพอหมายอีกที่หนึ่งก็อาจจะกินไม่เหมือนกันนะครับปลาแต่ละที่จะพฤติกรรมการกินไม่เหมือนกันนะครับ แต่ว่าผมไปลองก็ถือว่าดีนะครับ กินปลาเข้าดีใช้ได้เลยนะครับ อาจจะไม่กินจัดแต่ว่าก็จะกินเรื่อยๆนะครับ นี่ก็ มีวิธีมาฝากพี่ๆน้าๆทุกท่านไปลองทำตามกันนะครับเผื่อว่าจะมี สูตรนะครับ ไว้ตกปลานิลกันโดยเฉพาะนะครับสำหรับสูตรนี้นะครับสำหรับวันนี้ก็ขอบคุณพี่ๆน้าๆทุกท่านที่ติดตามรับชมนะครับ แล้ว ผมจะเวลาไปเทสตอนไหนเดี๋ยวผมจะบอกในคลิปอีกทีหนึ่งนะครับ ว่า สูตรไหนที่ผมใช้นะครับ แล้วเจอกันที่หมายครับผมสำหรับวันนี้ก็ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชม สวัสดีครับ